สวัสดีครับชาว Coolcru จารย์เจ๋ง วันนี้พิเศษมากๆเลยครับ เพราะเราจะพาคุณผู้ชม ตามติดครูและน้องๆ นักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม มาที่สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดนครพนมกันครับ สงสัยไหมครับว่าพวกเขายกขบวนกันมาทำอะไร กันที่นี่ นี่เลยครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเยี่ยมยศเรืองศักดิ์อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนม คีย์แมนคนสำคัญที่จะมาให้คำตอบกับพวกเราได้
เห็นทราบว่าน้องหนึ่งมีประสบการณ์เรื่องช่างยนต์ใช่ไหมลูก
ครับ
เออได้ทำอะไรบ้างประสบการณ์ที่เราเคยทำน่ะ
ก็ ปรับจูนคาบูอะไรเนี่ยครับ
แต่งรถเลยเหรอ
ครับแต่งรถครับ
โอ้ เห็นเห็นลูกศิษย์หรือยังครับเห็นลูกศิษย์ยัง นะครับแต่วันนี้ที่เรานำนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พวกเราเนี่ยเห็นก็ว่าอันนี้คือมันมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอาชีพนะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากพวกเราก็คือว่าการที่เรามีมีความรู้ในการออกไปประกอบอาชีพข้างนอกเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดนะครับเหมือนยกตัวอย่างให้น้องหนึ่งฟังครับว่าน้องหนึ่งมีความฝันน้องหนึ่งอยากมีเปิดอู่ใช่ไหมอยากเปิดร้านซ่อมรถเล็กๆวันนี้เราลองกลับไปดูที่บ้านนะครับว่าในหมู่บ้านเรามีมีกี่อู่อะ สมมุติมีเป็นสิบเนาะโจทย์คือน้องหนึ่งจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาอู่น้องหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับเราต้องออกไปเรียนรู้ครับชีวิตธุรกิจกับชีวิตการแต่งรถคนละเรื่องครับอาชีพที่ใช่กับอาชีพอาชีพที่ชอบอาจจะคนละแบบก็ได้
เป็นคำแนะนำที่มีคุณค่ามากๆเลยครับครู ครูบุญเยี่ยมครับ ผมอยากรู้มากเลยครับว่าทำไมครูถึงแบ่งเวลามาสอนวิชาชีพให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจแห่งนี้ครับ
จุดเริ่มต้นก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับในส่วนของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เราได้เสนอโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับน้องๆเยาวชนผู้ด้อยโอกาสนะครับ ไปที่กองทุนกสศนะครับซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเรา มีเป้าหมายในการนำ ทักษะอาชีพ เข้าไป สอนไปแนะนำให้กับน้องๆเยาวชน ซึ่งอยู่ในสถานพินิจครับ ซึ่งน้องกลุ่มนี้เนี่ย เขาจะมี ความด้อยโอกาสในเรื่องของก่อนเข้าเองเขาก็ ก็ด้อยโอกาสอยู่แล้วนะครับเมื่อเมื่อเขาถูกต้องคดีปุ๊บเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เขาก็จะถูกออกจากโรงเรียนแล้วก็มาอยู่ที่สถานพินิจแล้วเราก็พบว่าน้องๆกลุ่มนี้ เมื่อเมื่อเขาออกจาก สถานพินิจไปแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาก็จะกลับไปเรียน นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถกลับไปเรียนได้เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะ ยอมรับหรือปรับตัวในการการดำรงชีวิตในการเรียนแบบภาคปกติครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราเราไป ไปเพิ่มความรู้ทักษะให้กับน้องๆกลุ่มนี้ครับอาจจะมีโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆกลุ่มนี้อาจจะเลือกทางการประกอบอาชีพได้
ตัวที่เป็นระบบ พี เอส ไอ
แต่ถ้าเราปรับนี้เราไปวัด
นะครับ ก็อยู่ที่ระดับสามสิบสาม
ที่เราวัดไว้เลย
อ่าเราลองเช็คลมก่อนยังไงครับ
ต้องเปลี่ยน
เท่าไหร่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าแสดงว่าเราต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับอีกสิบสาม นะครับ
วันนี้ก่อนจะจบก่อนเราจะเริ่มจะจบเนี่ยอยากสอบถามพวกเรานิดนึง เราเรียนประมาณนี้เราได้อะไรบ้าง
ได้ทั้งเปลี่ยนไฟเปลี่ยนหลอดไฟครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับตึงโซ่ตึงโซ่โซ่รถครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าน้องหนึ่งล่ะหนึ่งได้อะไรบ้าง
ก็เหมือนกันครับได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างครับการตึงโซ่รถบ้างเปลี่ยนหลอดไฟบ้างอะไรครับเพื่อจะนำไปประกอบอาชีพครับ
อ๋อ ครับ
ในวันที่ปล่อยตัวครับ
ครับ
ประแจครับ เอาไว้ขันซี่ตึงซี่ลวด ปรับตั้งซี่ลวด
รูปเออจับ โอเคครับ อันนี้ อ่า ครับนั่นแหละถูกต้องแล้วตรงนี้ส่วนซี่นี่เราก็แยกออกมาตรงนี้ ก็ย้ายตัวใหม่ ถ้าถ้าตัวนี้มันง่ายแล้วก็ย้ายตัวใหม่
ผมชื่นชมครูมากๆเลยครับที่มองเห็นโอกาสสำหรับเด็กและเยาวชนที่ก้าวพลาดได้กลับมามีโอกาสอีกครั้งทั้งในเรื่องการศึกษาการประกอบอาชีพที่สำคัญคือการคืนเขาเข้าสู่สังคมโดยไม่หวนกลับมาทำผิดอีกครั้ง เรามาถามน้องๆกันเพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับว่าวันนี้พวกเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรที่คณะครูบุญเยี่ยมมาถ่ายทอดหลากหลายวิชาชีพให้ถึงที่
ก็รู้สึกดีครับที่มีคนมาให้โอกาสกับผมในนี้ครับ ก็ความรู้อะไรใหม่ๆครับ ครับได้ความรู้อะไรใหม่ๆ ทั้งวิชาชีพอะไรต่างๆครับเพื่อจะได้เป็นนำไปประกอบอาชีพข้างนอกครับผม
ก็รู้สึก ได้รับโอกาสใหม่ครับ ที่ได้เข้ามาที่นี่ที่ก้าวพลาดเข้ามาครับ ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ เรียนรู้วิชาชีพ แล้วก็ ไปเรียนหนังสือครับ จบให้จบม สามครับ ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากครับ ที่จะใกล้เรียนจบแล้วครับ
วันที่ได้วันนี้ที่ได้ทำกิจกรรมผมรู้สึกแบบ รู้สึกแบบได้ออกมาข้างนอกแบบได้มาเรียนรู้นะครับแบบ อยากให้อยากให้ ครูมาสอนอย่างนี้ครับ แบบจะได้ออกไปทำเป็น ปฏิบัติเป็นอาชีพเนี่ยครับ ที่เรียนมาวันนี้ผมว่าก็มันไม่ยากครับเพราะว่าผมชอบมันอยู่แล้วครับ
มาที่ฝั่งของผู้อำนวยการสถานพินิจเด็กและเยาวชน จังหวัดนครพนมกันบ้างนะครับจ่าเอกสุธีบุษราคำครับ ในฐานะที่อยู่กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจมานาน คิดว่าสิ่งที่ครูบุญเยี่ยมทำเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องไหนบ้างครับ
การที่เด็กและเยาวชนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวและเรื่องการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีกเนี่ยการที่ทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงในด้านด้านการฝึกอาชีพนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญการที่อาจารย์บุญเยี่ยมเข้ามานี้เป็นการเข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็การฝึกอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ นะครับแล้วก็มันเป็นการคล้ายๆกับว่าเด็กและเยาวชนต้องการโอกาส แล้วก็มีคนให้โอกาส และสิ่งที่ทำเนี่ยมันแมทกันเพราะฉะนั้นมันสร้างคุณค่าได้แน่นอน
คุณผู้ชมครับ นอกจากครูบุญเยี่ยมจะสร้างโอกาสทางอาชีพให้กับน้องๆในสถานพินิจแล้ว ยังสร้างโอกาสให้กับคณะครูและนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนมได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ ซึ่งนับเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย น้องๆครับ การได้มาทำอะไรแบบนี้ ในสถานที่แบบนี้ เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า น้องๆเขาอาจจะไม่มีโอกาสที่ได้เข้ามาเรียนอยู่ใน มหาลัยของเรา เราก็ เอาโอกาสที่เราได้ออกไปก็ไปสอนน้องๆฝึกวิชาชีพ เหมือนเราเป็นอาจารย์คนหนึ่งครับ เราพูด เราสอนก็ฟังเราทุกอย่าง ให้ความร่วมมือเราทุกอย่างครับผม ตอนอาจารย์มาชวนนะครับผม รู้สึกว่า มีความสามารถคนหนึ่งครับผม ที่ให้ความสำคัญ กับนักศึกษาให้ไป ร่วมงานด้วยไปร่วมกิจกรรมด้วยครับผม
ดีใจครับที่ผมได้ไปสอนน้องๆครับ น้องๆก็ให้ความร่วมมือเป็นพิเศษครับ
รู้สึกเห็นด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจ รู้สึกประทับใจที่แบบได้เข้าไปให้ความรู้ที่เด็กๆที่อยู่ในสถานพินิจนะคะหนูคิดว่าเด็กๆที่อยู่ในนั้นนะคะ ต้องการความรู้ต้องแบบ ต้องการประสบการณ์ได้ไปปฏิบัติทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เหมือนกับคนที่อยู่ข้างนอกค่ะ
มัดเป็นเงื่อนธรรมดาเลยนะคะ พับเหมือนเดิมปึ๊บ
แต่กว่าจะออกมาเป็นฐานเรียนรู้วิชาชีพให้กับน้องๆในสถานพินิจได้ คณะครูจากมหาวิทยาลัยนครพนม ต้องออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับธรรมชาติของผู้เรียนด้วย ครูครับ ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับพวกเขาอย่างไรบ้างครับ
ผมเชื่อว่าโอกาสตรงนี้มันเป็นโอกาส โอกาสแห่งอนาคตนะครับ กระบวนการเรียนรู้จำเป็นครับต้องมาออกแบบว่าเด็กกลุ่มนี้ต้องใช้วิธีการเรียนแบบไหนส่วนใหญ่เราจะใช้แบบ play and learn ครับ เล่นไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็ใช้วิธีการปฏิบัติให้เขาได้เรียนรู้และเราก็จะเติมในเรื่องของความฝันให้เขาว่าวันนี้ ทุกคนมีโอกาส ก้าวพลาดทั้งหมดแหละ แต่ถ้าเกิดพลาดแล้ว เราจะไปยังไงต่อล่ะ เราจะยอมรับกับมันหรือเราจะยอมแพ้กับมัน
ตอนแรกๆนะครับก็มีโครงการนะครับให้สาขาวิชาเนี่ยออกไป ให้ความรู้เกี่ยวกับ เด็กๆในสถานพินิจก็เราก็ ในสาขาก็ได้มาคิดกันว่า จะเอาอะไรให้สำหรับนักศึกษาที่เป็นวิชาชีพที่ติดตัวไปนะครับที่อยู่ข้างใน ก็เป็นเรื่องที่สาขามาประชุมกันก็ได้เห็นความเห็นว่าไอ้เรื่องที่มันใกล้ตัวที่สุดก็คือเกี่ยวกับงานช่างยนต์ที่เกี่ยวกับจักรยานยนต์ที่น้องๆที่อยู่ใกล้ชิดและอยู่ด้วยตลอด ก็เลยเอา เอาการบำรุงรักษาของรถจักรยานยนต์ให้ ให้น้องๆเขาได้เรียนครับ
กูจะหาครู
จะได้ช่วยเทรนน้อง
สิ่งที่เราทำงานบนพื้นฐานเราจะใช้สามคำคือ ค้นหาพัฒนาแล้วส่งต่อครับค้นหาก็คือ การค้นหาความเป็นตัวตัวตนของของผู้เรียนก่อนว่าเด็กคนนี้เขาชอบอะไรแล้วต่อยอดอะไร พัฒนาก็คือพัฒนาตามสิ่งที่เขาต้องการและพัฒนาตามสมควรจะต้องพัฒนา ส่งต่อนี่สำคัญครับ เราจะต้อง ประสานกับเจ้าหน้าที่ว่าเด็กกลุ่มนี้คนไหนที่สามารถไปเรียนต่อได้เราจะแนะแนวให้
เรียกได้ว่าดูแลแบบครบวงจรไปเลยครับผม แล้วคุณครูที่มาร่วมเป็นวิทยากรในครั้งนี้ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ผมรู้สึกที่ ดีมากๆที่เราได้ให้โอกาสสำหรับน้องๆที่ไม่ใช่หลักสูตรปกติที่นักศึกษาที่เรียนในในภาคปกติโดยทั่วไปนะครับ ก็เราไปสร้างโอกาสให้น้องๆเขาได้มีอาชีพเท่ากับ น้องๆที่อยู่ในระบบของการศึกษาครับ
ตอนครั้งแรกที่เข้าไปก็ไม่เคยเข้าไปใช่ไหมคะ ก็รู้สึกมีความเกรงนิดนึงว่าเออเด็กข้างในเขาจะเป็นยังไงมีแบบก็จะมีความกังวลนิดนึงค่ะว่าเขาจะมี ความแอนตี้อาจารย์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเข้าไปแล้วเด็กๆทุกคนน่ารักมาก เหมือนเขาตั้งใจเรียนตั้งใจฟัง แล้วก็อยากรู้อยากเห็นว่าสิ่งที่เราเข้าไปสอนมันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเหมือนเดิมแล้วก็พับ ถ้าอาจารย์แนะนำให้มัดสองรอบนะคะเพื่อความแน่น คิดว่าโครงการนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าหนึ่งก็สร้างโอกาสให้กับเด็กข้างในที่เขาไม่ได้เรียนเหมือนกับเด็กข้างนอกเขาจะได้เหมือนมีแนวทางที่ว่าเวลาออกมาแล้วเขาจะไปใช้ชีวิตยังไงต่ออ่าสามารถนำสิ่งที่สอนไปทำอาชีพได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นทางเลือกให้เขาว่าออกมาแล้วเอ่อสามารถเอาสิ่งที่ตอนที่เราเรียนข้างในนี้ไปทำอาชีพต่อได้อย่างเงี้ย
นอกจากให้โอกาสจุดประกายฝันให้กับน้องๆเขาแล้ว ผมทราบมาว่า ครูไม่ได้ทำแค่นี้แล้วจากไป แต่ครูเนี่ยทำเหนือชั้นกว่านั้นอีก
ผมมาปี สองห้าหกสี่ แต่อาจารย์บุญเยี่ยมนี่มาทำกิจกรรม มาฝึกวิชาชีพให้กับเด็กก่อนที่ผมจะมาแล้วนะครับพอผมมาสิ่งที่สัมผัสได้จากอาจารย์บุญเยี่ยมเนี่ยก็คือท่านไม่ได้มองแค่การฝึกอาชีพเฉยๆแต่ท่านมองถึงประโยชน์ที่เด็กและเยาวชนจะได้รับคืออยากให้โอกาสเด็กกลุ่มนี้นะครับคิดว่าเด็กและเยาวชนที่เข้ามาตรงนี้เขามีความสามารถพิเศษ บางอย่างที่อยู่ในตัวเขาตรงนั้นแล้วก็อาจารย์บุญเยี่ยมเห็นตรงนั้นนะครับ
เราพยายามสร้างโอกาสในการนำเด็กกลุ่มนี้กลับไปอยู่ชุมชนให้ได้ครับอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของเราเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามองว่านี่คือโอกาสที่เราจะให้โอกาสที่สองก็คือโอกาสของการทำงานครับ หลังจากหลังจากที่เด็กเขาเรียนกันแล้วเนี่ยหลังจากนี้เราก็ยังยังยังดูแลต่ออยู่ถ้าเกิดกรณีที่ทางพินิจร้องขอว่าอยากให้ฝึกเด็กกรณีพิเศษเราก็ฝึกให้นะครับแล้วก็เราก็มีคอร์ส สั้นๆคอร์สคอร์สที่ไปส่งเสริมหลายๆอาชีพยังยังทำงานด้วยกันอยู่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราไปเติมให้กับเด็กในเยาวชนครับ
นี่แหละครับวิถีของความเป็นครูครูจารย์เจ๋ง น้องๆครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคณะครูบุญเยี่ยมที่อาสามาสอนวิชาชีพวิชาชีวิตให้กับพวกเราบ้างครับ
ขอบคุณที่มาให้ความรู้กับพวกเราครับ ขอบคุณที่มาสอนครับที่แนะนำครับ ผมจะนำไปปฏิบัติใช้อย่างดีเลยครับ
ก็อยากขอขอบคุณครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราครับที่มาสอนวิชาชีพ
ก็อยากขอขอบคุณครับ อาจารย์ทั้งหลายที่มาสละ เวลาอันมีค่านี้มาให้ความรู้พวกผมครับ ก็อยากขอบคุณมากเลยครับผมจะนำวิชาชีพนี้ไปปฏิบัติใช้ครับ ในอนาคตภายภาคหน้าครับ
อยากจะบอกคนที่เข้ามาสอนอาชีพว่าขอบคุณนะคะที่เข้ามาสอนที่เข้ามาแบ่งปันความรู้พวกหนูค่ะ
ก็อยากให้ท่านสู้ๆแหละครับ อยู่กับเด็กแบบนี้มันต้องใช้ความอดทนสูง ความใจเย็นแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่วยให้ผมมีวันนี้ได้ออกมามีชีวิตที่ดีขึ้น ครับขอบคุณครับ
รู้สึกความคิดมันเปลี่ยนไป อยากมีอนาคตที่ดี อยากทำงานที่ดี ให้ทุกคน มีพลังผ่านทุกปัญหาแล้วก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ถามคำถามสุดท้ายแล้วกัน วันนี้นอกจากที่เราได้ได้วิชาชีพและสิ่งสิ่งอย่างอื่นที่เราได้ คืออะไรครับ นอกจากวิชาชีพแล้วนะ พวกเราคิดว่าได้อะไรบ้างหนึ่งได้อะไรวันนี้
ได้ความรู้ครับความสาม
ได้ความรู้ ได้ความสามารถ ได้รู้จักพี่ไหม
รู้จักครับ
ได้รู้จักอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออ
จากความรับผิดชอบ
ดีมากครับ ดีมาก สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะฝากนะครับ ความเป็นช่างเนี่ย เราต่อให้เราเป็นช่างอะไรก็ตามเนี่ย เรามักมักจะยึดหลักอยู่ไม่กี่ข้อหนึ่งก็คือ เรื่องของความรับผิดชอบที่ถูกต้องนะครับ สังเกตไหมเวลาเรา รับงานเสร็จเราส่งงานเราต้องเราต้องทำให้ลูกค้าประทับใจใช่ไหมขอบคุณครับ มีความรับผิดชอบ อันที่สองคือเรื่องของจรรยาบรรณอันที่สำคัญที่สุดนะครับ ช่างเนี่ยเราต้องมีความต้องมีจรรยาบรรณเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ และอันที่สามที่อยากจะฝากเราสุดก็คือว่า ได้ความรู้แล้วขาดไม่ได้คือ connection ก็คือ พรรคพวกครับ วันนี้เราเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นพรรคพวกแล้วออกพอเรากลับบ้านปุ๊บอยากเรียนต่อจารย์เป้ครับ ผมรถผมเสียครับ ประสานคุยกันได้เลยนะลูกนะ อ่า แล้วในอนาคต โอกาสจะมาหาเราเองนะครับ ก็ตามหาตัวเองให้เจอก่อนก่อนที่เราจะออกจากนี้ตามหาตัวเองให้เจอว่าเราต้องการอะไรจริงๆนะครับ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็นักศึกษาด้วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทีนึง ครับ
พวกเราเนี่ยรู้กันดีนะครับว่าภาระหน้าที่ของคนเป็นครูนั้นมากมายจนล้นตัว เช่นเดียวกับครูบุญเยี่ยม แม้หน้าที่จะหนักหนา แต่ครูยังทำหน้าที่ของความเป็นครูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ครูครับ ผมสงสัยจริงๆนะครับว่าสิ่งที่ครูกำลังทำตอนนี้เนี่ย ครูทำแล้วครูได้อะไรครับ
ผมมองว่าหัวใจของของของความเป็นครูครับ ผมว่าสิ่งนี้มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมทำให้ผมคิดว่าเราเลือกอาชีพนี้ถูกละ มันทำให้เรา มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าการให้การให้อะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่การให้ทรัพย์สินเงินทอง แต่การให้ความหวังการให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ มันทำให้มันทำให้มันทำให้เรามีความสุขครับ
ผมนับถือหัวใจครูจริงๆเลยครับ พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับครูบุญเยี่ยมนะครับ
ของอาจารย์บุญเยี่ยมเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์และทัศนคติที่ที่กว้างนะครับมอบโอกาสให้เด็ก แล้วก็ทั้งในระบบและนอกระบบ อยากให้เห็นการศึกษาที่ดีขึ้น และก็นักศึกษาที่ไม่มีโอกาส นะครับให้อยู่ในในระบบได้ และก็มีวิชาชีพที่ที่ติดตัวของเขาไปด้วยครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์บุญเยี่ยมนะครับที่มองมองเห็นเป้าหมายคล้ายๆกับของสถานพินิจนะครับก็คือปรารถนาจะให้เด็กเขา กลับตนเป็นคนดีนะครับไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำโดยเครื่องมือที่ใช้ก็คือ การฝึกอาชีพ นะครับก็อยากให้กำลังใจอาจารย์นะครับแล้วก็กับน้องๆเยาวชนทุกคนอยากให้โอกาสของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งอาจารย์ที่สอนและเด็กเยาวชนที่ได้รับนี้เกิดคุณค่าอย่างแท้จริงครับ
ก็อยากขอบคุณครับประสบการณ์ดีๆจาก อาจารย์ทุกท่านที่ พาไปหา ประสบการณ์ดีๆมีโอกาสดีๆก็ได้ออกไป มอบความรู้ให้แก่น้องๆครับผม
อยากบอกอาจารย์บุญเยี่ยมนะครับว่าสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วพบครูเจ๋งๆได้อีกในรายการ Coolcru จารย์เจ๋ง ตอนต่อไปนะครับ
ครูเกิดมาเป็นครูต้องรู้สภาวิชาสอนศิษย์ให้มีปัญญาสมใจ ครูเกิดมาเป็นครูความรู้ที่สั่งสมมาประยุกต์เป็นเคล็ดวิชาทั่วไทย จะยากลำบากหนทางที่อยู่ครูก็จะสู้ไม่หนีไกล หัวใจที่เปี่ยมพลังนักสู้จะยังคงอยู่ตลอดไป เจ๋งในวิชาการ เจ๋งในวิธีการ เจ๋งวิทยาการ เจ๋งในอุดมการณ์ คู่ครูจานเจ๋ง